Cause I've never seen the light. Lower to the ground and it's now you see. You spent your whole life taking the best of me. Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now? There's no light, there's no sound. Hard to breathe when you're under.
โอ้ยจบ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับตอนนี้อยู่ในการ Session of the Rock นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Attack on Titan เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Attack on Titan กันก็โหมดเป็นโหมดนี้คือโหมดแบบ ยิงกันเองนะฮะก็เลิกยิงไม่เออยิงให้หมดนะฮะก็ผมก็จะอยู่ฝ่ายของเอ่อสี่และสี่หนึ่งก็มาสู้พวกนี้นะครับเอ่อก็ยังคงเล่นกับเพื่อนคนเดิมเหมือนเดิมนะฮะก็ ปืนเต็มตัวเลย มา บิน เป็นไก่ทีมนะครับโอ๊ะ ยังไงไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูอย่าอย่าไปไหนเฮ้ยไอ้มัน อ้าวโหเกือบตายเกือบตาย อืมไปไหนไปไหนเฮ้อ ตายแล้วตายเดี๋ยววะไม่เกี่ยวมีปืนมีกันด้วยเดี๋ยวดูก่อนผมไหนวะสกมูรีเป็นเดอะซูเปอร์สเปเชียลแท็ก สตาร์ทเอ็นโอ้ ขอบคุณครับ ชิบหายอ่ะ ผมต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยปลอดภัย ตึงตึงตึงอยู่ตรงนี้ โอ้โหนั่นไงนั่นไงประเด็น เฮ้ยเหี่ยวเอาเฮ้ย เอาวะฮะเอาวะเอ้ยอยู่ไหนวะ อุ้ยอืมอืม อืม อ๋อกดผิดไปกดไปไหนนะโอ้โหหัวแตก หัวแตก อือหือ โคตรจะเทพ เฮ้ยจะอะ ฆ่าได้เปล่าฆ่าเราฆ่านายได้ไหมเอ้ยต้องฆ่าสีแดงนี่หว่า มาเราไม่ยอมหรอก ไหนวะ เออ โอ้โห โอ้ โหจะเทพ เป็น H H H อุ้ยอุ้ยเออ แต่ละคน แต่ละคน เหลือคน อ้าวโอ้โหเหลือคนเดียว มันเหงาเหลือเกิน อย่าออกนะไม่ออกหรอก เฮ้ย โอ้ อ้ำไปไหน ไปไหน ไปไหนอ้ำไปไหน ไปไหน โดน อ้าว หลบเอ้ยเป็นไงโอ้โห กดอะไรทีหนึ่งอะไรกูรู้จักเว้ย ไปไหน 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 เออ อ่าเข้าไปกดทีได้มีคนช่วยแล้วขอบคุณครับ อ่าฮะ จำไว้ มา เย่วู้วู้ลุมวู้ลุมเย่ เย่ ลุมแล้ว ลุมแล้วเสียเปรียบแล้วอ้า ไปไหน อุ้ยอ้าวอ้าว จะเสียนไปไหนวะ จากครั้งแรกครั้งที่แล้วฝีมือยังไม่ตกเลยนะไม่ โอ้ตาย ยาวเฮ้ยโอ้โหหลบได้เมียสุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอด อยู่ไปไหนวะ เออ ยัง โอ๊ย ตาย โหดเหมือนเดิมเลยนะ ไม่เคยโคปราณีสังคมเลยหรือไง อือหืออือหือบินเล่นบินว่อนไปไหน ไปไหน ไปไหน ไง ไปไหนฆ่ามัน เฮ้ยอือหือเกือบ เฮ้ยโอ๊ยผมเกือบ เฮ้ยไปไหน อ๋อเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ มา มา ไอ้โจร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า เออ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่เคยจะออมมือ ไม่เคยจะออมมือเลย ไหนวะ บินไปแล้ว <coughs> เฮ้ย มา ใครกลัวเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบตาย มา สไลด์พื้น เฮ้ยโอ้โห เต็มเต็ม อ้าว ก็ได้นะ
แนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจนี้ก็คือ การจัดกำลังปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดณด่านถาวร ที่มีความเสี่ยงต่อการนำเข้ายาเสพติดก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเชียงราย และเล็ดลอดไปสู่จังหวัดอื่นๆในประเทศไทย
เอ๊
โดยให้กำลังของหน่วยทหาร
เอ๊
ตำรวจภูธรพื้นที่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ในภาคส่วนอื่นๆ จัดกำลังตรวจค้นบุคคล ยานพาหนะที่ต้องสงสัยว่าซุกซ่อนและลำเลียงยาเสพติดอย่างจริงจังซึ่งเส้นทางนี้มียานพาหนะเกือบทุกชนิด
เสร็จ เฮ้ย โอ้โห
รวมถึงขนส่งมวลชน
เอ้ยจบหืม
เข้าออกอย่างไม่ขาดสาย
อือหือ
พี่ๆเจ้าหน้าที่จึงต้องเข้มงวดกันหน่อยนะครับ
อือหือ ไปไหนไปไหน ไปไหน ไอ้ไหนฟุบโอ้โหเราได้ professional เฮ้ยจุบเราได้ฟุบ อ๋อ ขวาโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ โห อืมข้าจะเอาอย่างนี้นะ ว้าว เปลี่ยนตา อ้าวโอเคโอเคอ่ะ เปลี่ยนตา อ่ะเปลี่ยนตาอ่ะอ้าว โอเคโอเคโอเค เอออยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย กินด้วยอ้าเออ โอ้โหยโอ้โหย โอ้ ยอด สะใจ ใจ อืม เอ้ยมาใครกลัวล่ะตายตาย ฟรีฟ นี่ อ้าว อยู่ไหนวะอยู่ไหนเป็นปืนเลยนะ อืมมามันเจ็ดเลย ฟันรถจ่าเป็นฟันโล โอ้ อืมทำมันกิ๊ก เป็นพันโลโอ้ดิวโด เฮ้ยแอะเออมันจะเป็นกระสุน เออ โอ้โหใส่หนวดด้วยใส่แว่น แล้วก็นอนเงี้ยเอาไปเลย อือหือแต่ละคน อ่าตีกันให้ตายอ่าเอาเลยยิงยิง ยิง ยิง ยิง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 กระโดดทำไมเรายิง แมว วับอือหืออือหืออือหือโอ้โหเมามันมากตอนนี้เมามันมาก เมามันมากครับตอนนี้นี่ก็เลี้ยงมาตอนนี้ก็พามาตัวนี้บินมาบินมาทำไมเลี้ยงมาวิ่งมาเออใส่เต้ ข้ารีเทิร์นแล้ว เฮ้ยจบ เอาสักทีไหมขอหน่อยขอหน่อยเถอะ อันหนึ่งสองเอ้ย เย้อุ้ยฆ่าได้แล้ว หนึ่งตัวแรกเย้ อ้าวแล้วเขาได้เหรอเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยโอ้โห เย่ เย่ โอ้ เออ โอ้ หยางฟึง โอ้โห เออมากระสุนหมดฟึม กระสุนหมดโอ้ยเออ แต่ละคน อันนี้ก็เมามันกันแล้วนะครับโอ้โหเล่นกันนี่เล่นนานมากเลยเนี่ย นี่เทียวว่าโอ้นานอ่ะเฮ้ยไฟมันจะพอปะ เหลือสามสิบเว้ยเล่นกันต่อได้สามสิบสามสิบจิก ก็โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้สัตว์ อ้าวอ้าว ใจเย็นโอ้โห ใจเย็นใจเย็นดิ ใจเย็นรีบกันไปไหนเนี่ยฮะ รีบกันไปไหนโอ้ชิบหายกันทั้งหมด เรียบร้อย เออเฮ้ยชิบหาย อืม เย้ ฆ่าเลยแล้ว รู้สึกมีชัย โอ้โห อืม ฮะ มา ไม่เคยยอม หนึ่งดอกออกมาดอกที่สองกระเด็นอืมเฮ้ยไปอีกมาแล้ว เอาไงมามา มา หันลบ เต็มหัวเต็มหัวอ้าว นี่มันเขาเรียกว่าโหดสุดรัสเซียนะครับ โหดสุดรัสเซีย ยิงเหมือนกระสุนหมดแล้วตอนนี้ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห เย้ ไม่เคยดีใจเท่านี้มาก่อน เฮ้ยโอ้ยมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนใจเย็นใจเย็นกระสุนหมดกระสุนหมด อืมอืม โอ้ย ตาสั่น เรา เอาไง เอาไง เอาไงครับมีแลบลิ้นใส่อะ แลบลิ้นเหรอ เฮ้ย อืม อืมอืม เอาแล้วตาเฮ้ยสมมติชิบหาย ชิบหายมาแล้วปู้ อีกด้านหนึ่งไปไหนบินไปไหนโอ้โหโอ้สันเอาอย่างงี้เอาชิบหายแล้วไง เอาดิเอาดิตัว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  ตัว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  ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห ดอกแรกแจ้งเกิดเป็นไง โอ้โหเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ย อะไร เออเสือหมดชิบหาย โชว์หล่อให้รู้จะ มาจากไหน
พอแล้ว
ฮ่าฮ่าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ